สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาเที่ยวหาปู่ วันนี้วันที่หนึ่ง พฤษภา เรามาเที่ยวหาปู่กัน ดูคลองนี้ คลองนี้มีคนตกปลาด้วยเพื่อน
Schau. Sogar das hat Ente abgetaucht.
นู่น สี่มุม สี่หนุ่ม สี่มุม วันนี้ปู่มาเดินเล่นด้วย พาปู่มาเดินเล่น มาเที่ยวหาปู่แล้วก็พาปู่มาเดินเล่น สวย แต่หนาวเพื่อนๆ เขาไม่หนาวก็หรอกแต่เราหนาว นี่ฝั่งที่ ที่เราเดินมากัน เราจอดรถไว้ในหมู่บ้านนู่น แล้วเราก็เดินมา อืม อืม ฝั่งนู้นมีเรือด้วยนะเรือ
Ja? Ja.
เมื่อก่อนเขาจะมี เขาจะมีอาหารขาย แต่ตอนนี้ไม่มีละ จะมีอาหารขายเมื่อก่อน ตอนนี้โควิดเขาปิด ปิดทุกอย่าง ของนี้ น้ำไม่ล้น นี่พาเพื่อนมาเปลี่ยนบรรยากาศ บ้านปู่อยู่ไฮบอน เราอยู่ในจังหวัดเดียวกันแต่ว่า เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งปู่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ขับรถมาหาปู่ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆ ถ้ามีเวลาก็จะมาหาเพราะปู่อยู่คนเดียว นู่นอะเมื่อก่อนตอน ที่สองพี่น้องลูกเรายังเล็กๆอยู่ ก็จะพาเขามานั่ง มีที่เด็กเล่นตรงนี้ จะพาเขามานั่งเล่น แต่เดี๋ยวนี้เขาโตแล้วเขาไม่ค่อยเล่นละ แล้วก็มีอาหาร กิน แต่ตอนนี้ ไม่มี อันนี้ก็ฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เป็นคลอง ต้นไม้กำลังจะออกยอด เมื่อก่อนมีคนตกปลานะ แต่ก็ตกได้ถ้าที่นี่ใครจะตกปลาต้อง ต้องมีใบรับอนุญาต ไม่ใช่จะตกกันง่ายๆนะเพื่อนๆไม่ใช่ใครตกปลาเป็นก็จะมาตกปลานะไม่ใช่ ต้องมีใบรับอนุญาต เขาเดินกลับกันแล้ว
Ich habe ja alles. Ich habe ja alles.
นู่นสวยไหม
Ja, ich habe halt da so. Jetzt hat meine, meine Podologin hat gekündigt. Ja. Die geht in Ruhestand zum ersten September.
เสียงคนเยอะมากเลยนะเพื่อน
Muss ich eine neue suchen.
เพราะว่าคนเขาออกมาเดินเล่นกัน
Habe jede Menge, habe in der Apotheke gefragt, habe beim Hausarzt gefragt, wo es Psychologen gibt,
คนก็ออกมาเดินเล่นกัน
die mir rauskommen.
โอเคเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะ สวัสดีจ้า